สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 15-21 มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมสร้อย Amethyst นะฮะ เหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะครับผม 1 เส้นสุดท้ายนะฮะ ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมเช่นเดียวกันนะฮะ โอเค มีคนถามเหมือนกันครับว่าสร้อย Amethyst เนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะครับผม short answer หรือคำตอบสั้นๆก็คือช่วยเรื่องของความสัมพันธ์ และช่วยในเรื่องของการเงินของคุณนะครับผม แล้วถ้าเกิด long answer ล่ะ long answer ไม่ใช่ wrong นะ long answer ก็คือ ตอบคำตอบที่ยาวๆ ลองเข้าไปอ่านในชุมชนของช่องนะครับผมก็เอาไปโพสต์ไว้หมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ หินเป็นยังไง หลักการของมันมันจะส่งเสริมอะไรอย่างนี้นะครับ รายละเอียดอยู่ในนั้นนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในช่วง เกือบจะกลางเดือน ราศีธนูนะครับ ราศีธนู ปึ๊บในสัปดาห์ที่ 3 นี้นะฮะคุณได้ Ten of Wands นะหักโหมอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับหักโหมงานหักโหมเรื่องของความรักความสัมพันธ์หักโหมเรื่องของการมี กิ๊ก <laughs> การเหมือนคุณเองกำลังทุ่มเทอะไรบางอย่าง ดูท่าทางจะเหนื่อย ดูดิหลังแอ่นเลย ค่อนข้างจะเหนื่อยน่าจะมีผมรู้สึกว่า 80% ของชาวราศีธนูอาจจะเป็นเรื่องงานนะครับ แต่ว่า อย่าลืม aspect หนึ่งที่สำคัญของWands หรือไม้เท้าก็คือเป็นเรื่องความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น นะ คุณได้ Knight of Swords นะครับ Knight of Swords โอเค ตอนนี้เหมือนคุณเร่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งโหมงานนะครับสำหรับเอางี้ดีกว่าสำหรับชาวราศีธนูนะฮะ ตัวคุณเองกำลังหักโหมอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเหมือนกับตอนนี้เอาความขยันเข้าสู้นะครับ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองไปปิ๊งเจอใครก็แล้วแต่ แล้วตอนนี้เที่ยวส่งเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวพยายามเต็มที่อยู่ในเขาเรียกว่าถ้าเป็นพัดลมก็เปิดเบอร์3หมอคะนี่มันยุคไหนละแต่ว่าในยุคของผมอะ คือกดเบอร์3นะมันจะมีปุ่มอยู่4ปุ่มก็คือ0 1 2 3 0ก็คือปิดใช่ไหมล่ะเบอร์3ก็คือเปิดนั่นแหละแม่ผมอะชอบให้เปิดเบอร์1แต่ว่าผมอะชอบเปิดเบอร์3 โอเคอ่ะ Knight of Swords นะเป็นสถานการณ์ที่พยายามโหมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทำอะไรอยู่ล่ะ King of Cups ผมรู้สึกว่าโหมพยายามจะเอาชนะใจใครสักอย่างหนึ่งเอาชนะใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ภรรยาสามีนะครับผมหรือแฟนก็แล้วแต่นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเป็นช่วง เขาเรียกอะไรดีเริ่มต้นใหม่ๆนะฮะข้าวใหม่ปลามันแล้วโอ้โหฟิตมากนะฮะในช่วงนี้นะฮะเอาอะไรเอาได้หมดเลยนะครับผม King of Cups นะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ 70-80% ในเรื่องของโรแมนติกนะครับแต่ผมยังรู้สึกว่า King of Cups เนี่ยมันมาด้วยอำนาจมันมาด้วยตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัวคุณเองกำลังเอาใจเจ้านายหรือกำลัง เหมือนกับทำเกมทำคะแนนในเรื่องของการงานนะขอให้คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะในสถานการณ์นี้เยี่ยมๆนะครับผม ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกนะแต่เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมหน่อยสิว่าแล้วยังไงแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงหรือว่ามีเรื่องไหนที่ตัวคุณเองมี message ไหนในสัปดาห์ที่3ที่เป็นภาพรวมเนี่ยตัวคุณเองต้องการ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกัน ในสัปดาห์ที่3นะครับ โอเค ประเด็นแรกนะฮะ คุณได้ Queen of Pentacles อ่ะ ผมรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่สะสมมา เกี่ยวกับเรื่องของเงินสะสม เกี่ยวกับธนาคาร เกี่ยวกับสมุดฝากเงินออมทรัพย์ เกี่ยวกับที่ดินนะฮะ เจรจาซื้อขายที่ดินจะประสบความสำเร็จนะฮะ เงินเก็บอาจจะงอกเงย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในรายละเอียด อย่างน้อยประเด็นนี้เป็นเรื่องของเงินใช่ไหมอ่ะ clarify เพิ่มเติม คุณได้ The Tower King of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่คุณเองเปลี่ยน ผมเห็นอย่างหนึ่งเลยคือการเปลี่ยน การลงทุนหนึ่งไปอีกการลงทุนหนึ่งนะฮะสำหรับใครเล่นหุ้นก็คือขายหุ้นตัวหนึ่งไปซื้อหุ้นตัวใหม่ ขายคริปโตตัวหนึ่งไปซื้อคริปโตตัวใหม่ เป็นการ ย้ายเงินนะครับ เป็นการ transfer เงิน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณเองจะ net score ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรเกณฑ์หรือว่าเรื่องของ ผลลัพธ์นะ ผมรู้สึกว่าคุณเห็นช่องทางอะไรบางอย่างที่ดีกว่าแล้ว ในจังหวะเดียวกันเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณขายออกไปอ่ะมันก็เป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าขายปุ๊บมันลง หมอคะปกติเวลาหนูขายมันดีดขึ้นค่ะ อันนี้คือขายแล้วมันลงหรือว่าคุณเองจะได้ประโยชน์ตรงนั้นแล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่าถามว่าทำไมคือมันคือ The Tower to King of Pentacles King of Pentacles เนี่ยไม่มีพลังงานไหนในเรื่องของการเงินจะดีไปกว่าพลังงานนี้แล้วเด้อนะ ประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการเงินถือว่าประสบความสำเร็จสิถ้าอย่างนั้นนะสำหรับใครที่ลงทุนสม่ำเสมอสำหรับใครที่ เขาเรียกอะไร การลงทุนมันไม่ใช่คาสิโนนะครับผมบางคนเนี่ยลงทุนหุ้นก็คือเลือกซื้อหุ้นนะฮะแล้วก็ ซื้อตอนเวลามันขึ้น <laughs> นะครับแล้วก็ขายตอนเวลามันลงพูดง่ายๆว่าซื้อ high ใช่เดี๋ยวนะ buy high sell low <laughs> นะซื้อ high ซื้อที่ราคาสูงขายที่ราคาต่ำนะฮะขาดทุนทุกทีนะครับอย่าทำอย่างนั้นอันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่สลับกันก็คือคุณซื้อณจุดหนึ่งได้กำไรขายแล้วไปลงทุนต่อแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับสัปดาห์ที่3ของตัวคุณเนี่ยก็คือมีการเขาเรียกอะไรมีการถ่ายเทมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเรื่องของ allocation นะถ้าคุณเล่นหุ้นก็หุ้นถ้าคุณเล่นคริปโตก็คริปโตถ้าคุณซื้อขายที่ดินก็ซื้อขายที่ดินนะครับมีการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์มีการเปลี่ยนเจ้าของมีการเปลี่ยนมือนะฮะ ไปต่อ คุณได้ The Hanged Woman นะครับผมในสัปดาห์นี้คุณเองจะ realize นะครับหรือคุณเองจะเห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าจะเห็นภาพหรือเข้าใจประเด็นอะไรบางอย่างนะฮะประเด็นบางอย่างนั้นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดู Hang Woman นะครับผม Hangman Hang Woman เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าภาพก่อนหน้านี้ของตัวคุณคือคิดเรื่องนี้มานานแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ The Hanged Woman หมายถึงมันตกตะกอนแล้วมันเขาเรียก enlightenment อะไรนะหมอ enlightenment ก็คือเหมือนกับตรัสรู้เหมือนกับพลังงานของหลอดไฟที่มันวาบขึ้นมาเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นมันเหมือนคุณเองตระหนักหรือว่ารู้แจ้งในสิ่งนั้นอยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรคุณได้ The Fool โอเคเป็นสถานการณ์ที่คุณอนุญาตให้โอกาสใหม่ๆคุณอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก fail รู้สึกมีความเสี่ยงรู้สึกอันตรายผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะกลัวไม่กล้าตัดสินใจหรือ protect ตัวเองมากจนเกินไปนะฮะ The Fool เนี้ยหมายถึงคุณเองอาจจะต้องปล่อยให้ ข้อผิดพลาดนะฮะผิดเป็นครูนะครับนักเรียนไม่ผิด <laughs> ผิดเป็นครูเพราะฉะนั้นครูผิดตลอด ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ผิดเป็นครูนะครับผมเริ่มต้นนะอนุญาตให้โอกาสตัวนั้นนะครับผม Princess of Pentacles โอเคพลังงานดูแล้วยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการเงิน Princess of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดตัวคุณเอง หลายๆคนเป็นนะผมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่เป็นเวลาเห็นตัวแดงเนี่ย คุณเองเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเอาไงดีจะทำไงดีเริ่มขาดทุนเริ่มติดลบจะทำไงดี จริงๆแล้ว มันแทบจะไม่ต้องคิดเลยนะมันแทบจะไม่ต้องคิดเลยในสถานการณ์นั้นนะครับคือถ้าเกิดคุณเอง ศึกษาคิดมาดีแล้วในสถานการณ์นั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิด สิ่งนั้นมันราคาลดลงคุณจะทำไงผมยกตัวอย่างนี้ดีกว่า เสื้อนะครับผมเสื้อตัวหนึ่งยกตัวอย่างผมชอบใช้เสื้อ Uniqlo เสื้อ Uniqlo เนี่ยมันลดราคา เฮ้ยผมจะเมาส์เดี๋ยวขอเมาส์นิดนึงแล้วกันนะเมาส์นะ Uniqlo US เนี่ยอยากจะบอกว่ามี item นะน้อยกว่า Uniqlo ไทยมากๆนะคือมี ประเภทสินค้าหรือจำนวนสินค้าเนี่ยน้อยกว่ามากผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเข้าไปดูออนไลน์เนี่ยออนไลน์นะมีเพียบเลยแต่ว่าที่ US เนี่ยมีน้อยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นเพราะว่าเขาแข่งกับตัว H&M หรือว่าแบรนด์อื่นๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเขาสต็อกของน้อยหรือว่าผมอาจจะซื้อหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ในฝั่ง East เนี่ยมันน้อยฝั่ง West เนี่ยฝั่งพวกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรพวกนี้อาจจะเยอะก็ได้ผมไม่รู้นะแต่ผมอยู่ฟลอริดาผมอยู่ฝั่ง East มันก็น้อยจริงๆ Uniqlo เนี่ยผมเคยไปเข้าช็อปที่ Fifth Avenue นะฮะอันนั้นน่ะมีเยอะเลยแต่ผมเชื่อว่านิวยอร์กมันต้องมีทุกอย่างสิใช่ป่ะมันนิวยอร์กมันก็ต้องมีทุกอย่างแหละแต่ อันนึงอะผมรู้สึกว่า item ของ Uniqlo ที่ US ที่ซื้อออนไลน์มันน้อยแล้วมันหมดไวมากไอ้หมดไวไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรผมเชื่อว่าเพราะว่าคนเยอะไงคนเยอะ หรือว่า สต็อกของมันอยู่ที่ไทยหรือมัน made in Thailand ก็ไม่รู้เลยของเราเยอะกว่านะ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างผมเชื่อว่ามันมี made เวียดนาม made บังกลาเทศ บังกลาเทศหรืออะไรแบบนี้ก็มีแต่ว่านั่นแหละขอเมาส์ Uniqlo หน่อยแต่ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่า Princess of Pentacles มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงสมมุติว่าคุณเห็นของสิ่งหนึ่งเนี่ยราคาปกติแล้วพอมันลดราคาคุณซื้อใช่ป่ะ แต่ในแผนการเดียวกันหรือในสิ่งเดียวกันกับเรื่องของการลงทุนคุณเองกับทำตรงกันข้ามและอย่างนี้คุณเองก็จะไม่ออกจากวงจรที่มันผิดพลาด หมอหมายถึงอะไรคะหมายถึงหุ้นอะคุณซื้อหุ้นใช่ไหมถ้าเกิดมันแดงพอร์ตคุณแดงคุณทำไงคุณขายใช่ป่ะส่วนใหญ่คุณขายใช่ป่ะ ใช่ใช่แต่ถ้าเกิด ของเซลล์เสื้อเซลล์ลดราคา คุณทำไงคุณซื้อใช่ไหม ลองกลับไปคิดดูเนาะ แต่ยังไงนี่ก็อะไรนะ ไม่ใช่การ อะไรนะ ไม่ใช่ this is not financial advice ไม่ได้ใช่การแนะนำการลงทุนนะ ศึกษาการลงทุนด้วยตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะยังเป็นช่องดูดวงอยู่นะ เป็นช่องโหราศาสตร์นะ ไม่ใช่ช่องการลงทุนนะครับผม <laughs> ว่าจะทำช่องการลงทุนอีกช่องหนึ่งนะฮะ ฝากไปตามด้วยแล้วกันนะครับผม N ปองนะ N E N G P O N G นะครับผม อันนั้นก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งของผมนะฮะ จริงๆเป็นเวอร์ชันที่ใช้ทำงานใช้ลงทุนใช้คิดใน เขาเรียกอะไรนะ ส่วนอื่นที่ไม่ใช่โหราศาสตร์นะครับผมแต่จริงๆก็แอบมีโหราศาสตร์เพราะยังไงตัวเราก็หมอปองกับเอ็นปองเป็นคนคนเดียวกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเหลือกันในการคิดในการพิจารณาอยู่แล้วนะ รู้ดีกว่าไม่รู้นะครับอ่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับPrincess of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองคิดอะไรบางอย่าง แล้วก็ตระหนักรู้เรื่องของสิ่งที่คุณควรทำในเรื่องของการลงทุนของคุณ นะยังไม่วายในเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ อ่ะขออีกใบนะครับผมในสัปดาห์นี้คุณได้ Ten of Swords ในสัปดาห์นี้มีอะไรบางอย่างที่คุณเองเดินมาถึงจุดสิ้นสุดถึงทางตันนะครับผมหวังว่า มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราดูกันต่อ Ten of Swords นะฮะ clarify ด้วยอะไร Ten of Swords โอเคโอเคผมรู้สึกว่าคุณเองพยายาม clinging นะฮะ clinging ก็คือเหมือนกับตอนยอนน่ะ <laughs> หมอคะตอนยอนแปลว่าอะไร ตอนยอนเนี่ยได้จากภาษาเหนือมานะ ตอนยอนแปลว่าช้าหรือว่า inert หรือว่าคือคำว่าตอนยอนเนี่ยเท่ากับคำว่า procrastinating procrastinate procrastinating คือเหมือนกับ lazy อ่ะหรือว่าเหมือนกับไม่มี movement อะไรแบบนั้นนะครับผมในเรื่องไหน Three of Cups my God นะฮะใน week นี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะฮะ Three of Cups รักสามเศร้าเราสามคนนะฮะ หมอคะรักสามเศร้ากับมือที่ 3 แตกต่างยังไงครับ รักสามเศร้าเนี่ยมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีใคร fix ว่าคนนี้เป็นเจ้าของของใครนะฮะรักสามเศร้าคือต่างคนต่างชอบกัน ยังไม่มีใครเป็นของใคร ยังไม่มีใครพูดว่าคนนี้เป็นแฟนเราอะไรอย่างนี้ความสัมพันธ์ยังไม่ล็อกนะฮะส่วนมือที่ 3 หมายถึงอะไรมือที่ 3 คือแน่นอนมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันอยู่แล้วคู่หนึ่งแล้วมีพลังงานอีกอันหนึ่งมีคนอีกคนหนึ่งมีสถานการณ์อีกคนหนึ่งเข้าไปแทรกนั่นเองนะครับ โอเค Nine of Cups นะฮะ Three of Cups Nine of Cups ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ อาจจะมีประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ และเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเป็นความสัมพันธ์แทรกนะครับผมตืดตืดตืด code red code red เลยนะฮะสำหรับ สัปดาห์ที่ 3 นะ ชื่อหมอมิน่าล่ะอะไรเหรอ มิน่าล่ะอะไรล่ะ มิน่ามันคือสัปดาห์ที่ 3 มันก็เลยต้องมีมือที่ 3 อย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเคอ่ะและนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากใน สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกรานะฮะ มีอะไรก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะ Amethyst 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 นะครับผมสร้อย Amethyst นะฮะ Handmade นะจ๊ะ Handmade นะ Handmade เด้อโอเคไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้โชคดีเทวารักษ์